เรื่องของคนติดโซเชียล เคยไหมที่รู้สึกว่าโทรศัพท์คืออวัยวะที่ สามสิบสาม ของร่างกาย ตื่นเช้ามาก็ต้องควานหาโทรศัพท์ก่อนอย่างอื่น บางทีก็เลื่อนฟีดไปเรื่อยๆ จนจำไม่ได้ว่าเมื่อกี้ดูอะไรไปบ้าง รู้ตัวอีกทีก็ล่วงเลยไปหลายชั่วโมงแล้ว จะไปกินข้าวก็ต้องถ่ายรูปอาหารก่อน ถ้าโพสต์แล้วไม่มีคนกดไลค์ก็อาจจะกินไม่อร่อย หรือถ้าไปเที่ยวที่สวยๆ แล้วไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เหมือนไม่ได้ไปเที่ยวจริงจัง เพราะไม่มีรูปสวยๆ อัปเดตให้ใครดู บางทีก็รู้สึกว่าเราเป็นคนสองคน คนหนึ่งใช้ชีวิตปกติ แต่อีกคนหนึ่งเป็นผู้กำกับหนังที่ต้องคอยหามุมสวยๆ ถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลา ชีวิตจริงกับชีวิตในโลกออนไลน์กลายเป็นเส้นขนานที่มาบรรจบกันไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งโลกไม่มีโซเชียลมีเดีย เราจะยังมีตัวตนอยู่ไหม หรือเราจะหายไปพร้อมกับโทรศัพท์ที่แบตเตอรี่หมด เป็นคำถามที่ชวนคิดให้ปวดหัวเล่นๆ คนติดโซเชียล The Final Chapter หรือเปล่า หลังจากที่ต้องถ่ายรูปอาหารทุกจานจนเพื่อนแซวว่าเมื่อไหร่จะได้กิน หรือต้องใช้ชีวิตเป็นผู้กำกับหนังที่คอยหามุมสวยๆ ถ่ายรูปลงโซเชียล ชีวิตของคนติดโซเชียลก็เริ่มมีจุดเปลี่ยน มีอยู่วันหนึ่งที่ต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดในที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแม้แต่นิดเดียว ตอนแรกก็รู้สึกเหมือนจะขาดใจ แต่พอผ่านไปสักพักก็เริ่มชิน จากที่เคยต้องคอยเช็คยอดไลค์และคอมเมนต์ตลอดเวลา ก็กลายเป็นว่าได้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันจริงๆ ได้เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน ได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมทางโดยไม่มีมือถือคั่นกลาง และได้ค้นพบว่าโลกที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แถมยังมีอะไรสนุกๆให้ทำอีกเยอะเลย ชีวิตที่ไม่มีฟิลเตอร์ก็ดูสวยงามในแบบของมันเอง บางทีการได้หยุดพักจากการสร้างภาพในโลกออนไลน์ก็ทำให้เราได้กลับมาเจอตัวตนที่แท้จริง ซึ่งอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ก็เป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่แฮปปี้ที่สุด แล้วคุณล่ะ เคยลองใช้ชีวิตแบบไร้สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้างไหม แล้วคุณได้เจออะไรในโลกออฟไลน์บ้าง ชีวิตออฟไลน์ ฟิลเตอร์ที่หายไป หลังจากที่ได้ลองใช้ชีวิตแบบไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต คนติดโซเชียล ก็เริ่มค้นพบว่าชีวิตจริงที่ไม่มีฟิลเตอร์ก็ไม่ได้แย่ แถมยังดีกว่าที่คิดเยอะเลย จากที่เคยคิดว่าต้องคอยอัปเดตเรื่องราวในชีวิตให้คนอื่นรู้ ก็กลายเป็นว่าได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองจริงๆ ไม่ต้องคอยถ่ายรูปทุกอย่างที่เจอ ไม่ต้องคอยหามุมสวยๆ ให้คนอื่นกดไลค์ และไม่ต้องกังวลว่ายอดไลค์จะขึ้นหรือไม่ขึ้น การใช้ชีวิตแบบไม่มีฟิลเตอร์ก็เหมือนการได้กลับมาเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน เพื่อนคนนั้นก็คือตัวเราเองที่เป็นคนธรรมดาธรรมดา คนหนึ่งที่มีเรื่องตลกบ้าง เศร้าบ้าง ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ก็มีความสุขกับชีวิตได้ในแบบของมันเอง จากที่เคยกลัวว่าถ้าไม่มีโซเชียลมีเดียแล้วจะหายไป ก็กลับกลายเป็นว่าการได้หายไปจากโลกออนไลน์ชั่วคราว ทำให้เราได้กลับมาเจอโลกที่แท้จริง และได้ค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ แต่ซ่อนอยู่ในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตอยู่ แล้วคุณล่ะ คิดว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นไหม ถ้าได้ลองพักจากการสร้างภาพบนโลกออนไลน์บ้าง